คือผมจะบอกแบบนี้นะว่า ไลฟ์สดนะครับ คือของทีมงานนี่คือช่องยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ อุ้ยขอบคุณตุงครับ ขอบคุณครับ 80 ตุงละ คือผมจะบอกว่าช่องไลฟ์คือช่องของยิ้มใหญ่ ที่ไลฟ์กับทีมงานบ้านบารมีคือทีมงานยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ ไม่ใช่ว่า2ช่องนั้น เขาไม่ได้ไลฟ์แล้วจะไม่มีให้ดูนะครับ ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ผมคิดว่าอันจริงๆแล้วการที่เรามีช่องหลากหลายแล้วอะ ช่องอื่นๆไม่ควรไลฟ์ระหว่างการแสดงนะครับ ถูกไหมครับ ช่องอื่นไม่ควรมาไลฟ์ใน การแสดงลิเกเต็มเรื่องนะครับ เพราะว่า มันเป็น ผลงาน มันจะบอกไง คือถ่ายเป็นช็อตอะถ่ายได้ครับ คือถ่ายช็อตถ่ายได้ แต่ว่าถ้าตั้งกล้องถ่ายเต็มเรื่องมันก็เป็นการ ผมมองว่ามันก็เป็นการดึงคนดูกันด้วยถูกไหม ซึ่งเราเอาคนดูมารวมกัน ใน ช่องเพจลิเก อุ้ยห้ามพูดเพจ เอามารวมกัน ในช่องของลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหม ถูกไหม คือตอนแรกผมจะบอกให้ว่า ผมพูดเลยทุกคนก็รู้ว่าใคร แล้วผมก็ยัง นับถือก็ยัง ก็ผิดไปอะไรเงี้ย เกทั้งเรื่องนี่ ถูก ไหม เมื่อก่อนเขาไม่ได้มาตั้งกล้องถ่ายลิเกทั้งเรื่อง ผมก็เป็น คอยเป็นแบบกระบอกเสียงคอย อะไรอ่ะคอย เขามาเก็บภาพเฉยๆ เขาอันนี้ยังโอเค แต่หลังๆมาเนี่ยผมมองว่ามันไม่โอเคตรงที่ว่าคุณมาตั้ง พี่เขามาตั้งกล้องถ่ายทั้งเรื่องไง มันไม่ได้ไง ใช่ ซึ่งคือถ้าคุณทำตัวกันเหมือนเดิม แบบ มาทีคนดูเยอะลงไม่มีปัญหาเลย อันนั้นจะไม่มีปัญหาเลย ใช่ แต่นี่คือมาตั้งกล้องถ่ายทั้งเรื่องไง มันก็เลยแบบ มันเป็นการดึงคนดูไปในตัวเนาะ แล้วก็เรื่องที่เขาซีเรียสกันคือมันไม่มีใครทำหรอกครับ กับการที่ ผมก็เอางี้ว่าจะไปโทษเขาเลยอ่ะ ผมก็เข้าใจนะว่าเขาอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย น้องมีคนอยากเห็นน้องๆอะไรเงี้ย มันก็ดี แต่ว่า ผมมองว่ามันไม่ควรทำ ผมมองว่าเขาอาจจะไม่รู้นะ FC อยากเห็น FC อยากดูเขาก็เลยถ่ายให้แต่ว่า ทุกคนไม่สังเกตหรอว่าตอนเนี้ย ไลฟ์สดเลยเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าทุกคน ก็อยาก มีพื้นที่แบบว่าถ้าใครไลฟ์คนหนึ่งเนี่ยโรงลิเกจะเงียบเลย มันก็ไม่กล้าพูดมี ภาพลักษณ์และภาพพจน์ของตัวเอง เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนมันเฮฮามากก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่มีใครไลฟ์ตอนแต่งหน้าแล้ว นะครับเพราะว่าหนึ่ง แต่งหน้าคือก็ทันแหละแต่ว่ามันจะต้องตามไงแต่ว่าถ้าไม่ไลฟ์เนี่ยมันจะแต่งหน้าเสร็จไว แล้วก็จะมีอะไรเนี่ยเราจะคุยง่ายขึ้นนัดเรื่องเล่นกันอะไรกันหรือเราจะคุยหัวเราะทะโลโททิมกันก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครได้ยินถูกไหมเพราะมันก็เราพวกเราก็คนเนาะ พวกเราก็มีทะลึ่งทะโลโถทิมกันปกตินะครับ อันที่ว่าลิเกเขายังไม่ไลฟ์ตอนแต่งหน้าเลยแล้วพี่เขาแบบว่าไลฟ์ตอนขึ้นรถลงรถถ่ายหลังเวทีอะไรเงี้ยคือผมมองว่า รถถ่ายหลังเวทีอะไรเงี้ยคือผมมองว่าเรื่องใหญ่ ก็แค่ไม่ต้องถ่ายก็ถ้ามาก็เก็บภาพเก็บช็อตเหมือนเดิมแล้วคุณก็ไปลง โปรโมทว่ารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเล่นเสนาคนเยอะมากไหม ใช่เพราะว่าตอนที่ไลฟ์กันทุกคนอะโรงลิเกคือไม่มีใครคุยกันเลยเพราะ กลัวกลัวคุยแล้วก็พูดอะไรแล้วเข้ากล้องก็ กลัวคนเอาไปแบบซีเรียสไง แต่ทั้งที่ลิเกคือไม่ซีเรียส ลิเกก็แม่ก็เลยเอางี้ว่าแม่ก็เลยมีบอกว่าตอนแต่งหน้าไม่ต้องไลฟ์นะครับมันไลฟ์ครับ ตั้ง ไลฟ์สดผ่านยิ้มใหญ่จบทุกคนจบ อย่างตอนเนี้ยนั่งรถขับรถว่างอยู่คุณก็ไม่ได้เวลาตัวเองมาไลฟ์มาอะไรก็แล้วแต่อยากทำอะไรทำไปแต่ถึงโรงลิเกปุ๊บ เวลาทำงานแล้วไม่ควรไลฟ์ละ เพราะเรา สมมติ ถึงโรงลิเกผมก็จะไปนัดมุกมันไปนัดทางเล่นใหม่ๆ มันก็ยากต่อการนัดกันเพราะว่าเดี๋ยว ใช่ และ แล้วก็ ซึ่งถ้าเป็นผมอะ ถ้าเป็นผมเป็นคนดูผมก็ต้องเลือกดูช่องยิ้มใหญ่ไหม มันไม่ต้องพยายามนั่งเล็งนั่งอะไรเลยมันชัดมากเขามีกล้องตั้งหลายตัวพวกเราก็จัดให้แล้วอะไรเงี้ย ใช่มีไลฟ์ให้ชัดชัดๆดูทุกคืนแล้วก็ไปดูในช่องยิ้มใหญ่นั่นแหละครับ ดีที่สุดแล้ว เนาะ ใช่คือเขาไลฟ์เนี่ยเขาก็ ถ้ามองว่า คนมาดูแต่มันใหญ่ไลฟ์ให้อยู่แล้ว นะครับ มียิ้มใหญ่ไลฟ์ให้อยู่แล้ว ไอตอน อย่างยิ้มใหญ่เขาไม่ได้เก็บภาพคุณก็เก็บภาพสิเพราะคุณก็มีกล้องคุณก็ถ่ายทำข่าวเป็นอะไรเป็นอยู่แล้วถูกไหมผมไม่ได้ว่าพี่เขาผมเห็นในเจตนาดีแต่ว่าแค่เขาทำผิดไปมันกลายมาเป็นไลฟ์แข่งกันเพื่ออะไรอะผิดไปมันกลายมาเป็นไลฟ์แข่งกันเพื่ออะไรอะอะไร มันไม่มีผลดีหรอกไลฟ์แข่งกันเพราะว่าช่องยิ้มใหญ่เขาช่องหลักอยู่แล้วและเขาก็ ดูง่ายมากๆตอนที่ลิเกเล่นพี่ก็เก็บภาพสิพี่เก็บภาพแล้วมาลงภาพให้คนเห็นเนี่ยมีประโยชน์มากกว่า ผม สมมุติพี่ หมูพี่โยเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมเห็น หมูพี่โยเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมเห็น ที่มันตั้งกล้องโทรศัพท์พี่ไลฟ์ช่องเพจพี่ และไลฟ์ลิเกเนี่ย มันไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ต่อคณะต่อแฟนคลับมันมีประโยชน์ต่อตัวพี่สองคนเพราะพี่ได้คนติดตามพี่ได้ส่งของขวัญถูกไหม ถ้าพูดกันตรงๆนะ แต่ผมไม่ว่าแล้วแต่พี่เลยเพราะว่าถือว่าแล้วแต่ผู้ชมเขาจะเลือกเข้าไปชม แต่ถ้าพี่อยากให้มีประโยชน์นะครับพี่โยและก็พี่ หมูผมไม่ได้ว่าอยู่ ประโยชน์พี่มาเก็บภาพบรรยากาศเก็บ ลิเกที่เล่น แล้วก็มาลงเยอะๆร้อย เดี๋ยวให้ FC เขาไปนั่งไถดูรูปไหนน่ารักเขาก็ดึงไป มันก็ติดเครดิตคุณไปอยู่แล้วไหม ฝ่ายเรื่องวิดีโอเนี่ยผมขอให้เป็นเรื่องของยิ้มใหญ่สตูดิโอละกัน นะครับ ฝ่ายเรื่องของวิดีโอผมขอให้เป็นเรื่องของ ยิ้มใหญ่สตูดิโอแล้วกัน นะครับ ถ้าพี่เอางี้ถ้าพี่หมูพี่โยฟังอยู่ก็ ไม่รู้อยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมว่าถ้าแบบนี้เราจะ ไปต่อกันได้แล้วก็ได้เจอกันได้เฮฮากันเหมือนเดิมแต่ว่า ให้พี่เก็บบรรยากาศเก็บภาพ คอยเก็บภาพในงานคอยอะไรอย่างนี้แล้วพี่มันแปะเครดิตของพี่เลย1,000 รูปก็คือเครดิตพี่ นะเครดิตพี่ก็คือ1,000 รูปสมมุติคนดึงไปลงมันก็ติดเครดิตพี่ไป คนก็รู้จักช่องพี่เยอะเหมือนกันถูกไหม แต่ว่าถ้าตั้งกล้องละคืออย่างเมื่อตอนนั้นเลยตอนแรกๆเลยผม ได้มีลุงฟิชชิ่งอ่ะที่ผมแซวกันอะลุงฟิช แซวกันอะลุงฟิชชิ่งอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วคนดูเยอะด้วย ซึ่งผมยังบอกเขาเลยว่าไม่ควรไลฟ์นะครับเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์แข่งกัน ซึ่ง ในนั้นมาดูในนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ห้ามก๊อปรูปเหรอ อ๋อแล้วมันไม่ควรอย่างยิ่งเลยในการที่ไลฟ์ ไล่เวลาคุณจะไลฟ์แล้วไล่ เวลาคุณจะไลฟ์แล้วไล่ FC ว่าบังกล้องอะไรไม่มองแล้วอะไรอ่ะ ตรงแล้วข้อมูลครับ ตรงแล้วข้อมูลครับผมไม่ซีเรียสนะนี้ผมไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าเราเปิดอกคุยกันด้วยเหตุผลด้วยเรื่องจริงมันก็ ด้วยเรื่องจริงมันก็ ใช่ รูปก็ไม่ให้ save โอ้ถ้ารูปไม่ให้ save แล้วจะถ่ายทำไมอ่ะ ถูกไหมอ่ะ รูปต้อง save ได้สิ ใช่ใช่ใช่ผมก็ ใช่ผมก็ เอ่อ อินดามว่าชัดเจน อินดามว่าชัดเจนคือถ้าเราคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็ความจริงอ่ะ มันต้องคุยกันได้นะครับผมว่า ต้องคุยกันได้ว่าตรงนี้ผมว่ามันมากเกินไปตรงนี้ว่าผมว่ามันน้อยเกินไปอะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าเอาเป็นว่าถ้าทุกเรื่องแล้วอ่ะ คือ จะบอกว่าไง เนี่ยที่แบบว่า คุณ ผมที่เห็นนะแล้วก็แบบ จากที่แคปมานะครับ ยังถ่ายบนรถไม่ส่วนตัวเลยถูก นะครับ ดียังครับตอนนี้ กล้องตัวหน้าที่ dolly ซ้ายขวานี่ไปบังกล้องเขาเหรอแล้วเขาต่อว่ากันเหรอหรือว่าไง อ๋อถ้างั้น ก็สมควรนะ ผมมองว่าสมควรเพราะว่า เขาคือทีมงานผมพูดได้เต็มปากว่ายิ้มใหญ่เนี่ยตอนแรกก็เป็นมือปืนรับจ้างกันแต่ทุกวันนี้เราร่วมงานกันมาเนี่ย จน เรียกว่าเป็นทีมงานเดียวกันเลยก็ได้ถูกไหมไปถามพี่เกมก็ได้ผมมองว่าแบบนี้ทุกวันนี้เราแทบจะเป็นทีมงานเดียวกันอยู่แล้วเพราะเราเดิน นี้ทุกวันนี้เราแทบจะเป็นทีมงานเดียวกันอยู่แล้วเพราะเราเดินสายไปด้วยกันงานเลย ซึ่งถ้าคุณต่อว่าทีมงานผมมันแล้วมันได้ไหมล่ะคิดกันแค่นี้พอผมจะไม่พูดเอง แล้วผมก็เห็นว่ามี ศิลปินในทีมงานผมผู้หญิงคนหนึ่งโดนเขาต่อว่าว่าแบบโดนผลักว่าหลบจะถ่ายคนที่เขาอยากถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งว่าแบบ เขาทำไม่ดีซึ่งมันทำให้ ความสัมพันธ์ ในคณะมันจะไม่ดีเพราะเขานะ ไม่ดีเพราะตัวคนอยากถ่ายนะเขาคนที่โดนผลักเขาก็จะน้อยใจดีว่าแหมมันทำไมอะไรกันแต่ว่าที่คณะเข้าใจกันมะไม่มีน้อยใจเลย แต่แค่เขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นอะไรแค่นั้นเองเขาไม่มาน้อยใจกันเองพวกผมอะพวกผมจะไม่น้อยใจกันเอง ผมบอกเลย ใช่ แต่ว่าผมบอกเลยว่าคณะผมลิเกทุกคน ไม่มีการน้อยใจกันเองไม่มีการต่อว่ากันเองไม่มีการงอนกันเองไม่มีแน่นอน ใช่และ พูดแล้วพูดแล้ว ไอ้นี่จังเลยเสียใจจังเลยว่า คือ ผมเห็น เอางี้ว่ะผมเห็นลุงฟิกชิ่งอ่ะจำได้ป่ะที่ผมแซวหน้าเวทีอ่ะ คุณลุงฟิกชิ่งอ่ะที่ชอบใส่เสื้อกั๊กแล้วมายืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แกก็แก่แล้วอะไรเงี้ยแกก็มายืนคงจะยืนบังแล้วเห็นมีคนมาบอกว่าเขาไล่แบบว่าไล่แรงเลยอ่ะแบบรุนแรงเกินอ่ะ ซึ่งรุนแรงเกินไปอ่ะ แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าลุงฟิกชิ่งนะครับถ้าดูอยู่ หรือใครมี account ที่ ติดต่อลุงฟิกชิ่งได้อ่ะก็บอกเขานะว่า ลองบอกเขานะว่าให้มานะอย่าเพิ่งเสียใจจนแบบไม่มานะ ครับ เพราะว่าผมสงสารเขา ลุงมาลุงก็เป็น FC มาขอถ่ายรูปประจำอะไรเงี้ย มาได้เลยนะครับอย่าให้คนอื่นเนี่ย มาทำให้แฟนคลับเราน้อยลง ถูกไหม